สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปดูสวนลุงเส็งนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพ่อเส็งนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะครับ ก็อยากให้พ่อเส็งแนะนำตัวนะครับ ความเป็นมาว่าทำไมเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นเกษตรกรในปัจจุบันนี้นะครับ ครับ เชิญพ่อเส็งครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมนายเสงทองเง่า เป็นเกษตรกร ผสมผสานบ้านท่าโป่งทอง ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีครับ ก็ทำการเกษตรมาตั้งแต่มีครอบครัวนะครับ ปี 2533 แล้วก็ตอนแรกก็คือมันไม่สำเร็จหรอกครับ มันไม่มีทุน แล้วก็ได้ไปรับจ้าง หารับจ้างที่กรุงเทพฯ ที่ระยอง ชลบุรีนะครับ ก็กลับมาปี 2544 ครับ ทีนี้ก็ได้มาเริ่มทำนะครับ หลังจากที่ไปรับจ้างครับ เป็นลูกจ้างเขามา ก็มาเป็นนายตัวเอง แล้วก็ครับ ได้มาเรียนรู้ แล้วก็ศึกษาวิธีทำการเกษตรนะครับ แบบใหม่นะครับ หลังจากที่บรรพบุรุษเคยพาทำมานะครับ แบบเดิมๆที่เคยทำมาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ได้มาศึกษาจากนักวิชาการเกษตร สำนักงานเกษตรหรือ ธกส. ที่มาให้คำแนะนำนะครับ ก็เลยมาแก้ไขในการแก้ปัญหาชีวิตให้กับตัวเอง จนสามารถมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกวันนี้ได้นะครับ
ครับ แล้วกิจกรรมการเกษตรของพ่อเส็งมีอะไรบ้างครับ
ครับ กิจกรรมของที่สวนนะครับ ที่สวนครับ สวนลุงเสงนี่ก็มีปลูกพืชนะครับ มีพืช สัตว์ แล้วก็ประมงนะครับ ด้านพืชก็จะมียางพารา ยางพารา แล้วก็มีเงาะ ทุเรียนนะครับ เป็นหลัก ที่ยืนต้นเป็นหลัก ด้านสัตว์ก็จะมีเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวบราห์มัน แล้วก็เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะครับ แล้วก็ไก่ชนนะครับ เป็นรายได้เสริมอีกนะครับ แล้วก็ด้านประมงก็มีการเลี้ยงปลากินพืช แล้วก็เลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็เลี้ยงครับแหนแดงเพื่อเป็นอาหารปลาด้วยนะครับ
ครับ ด้านพืชนี่มีการขอการรับรองสินค้าทางการเกษตรไหมครับ
ครับ ก็ได้ปีที่แล้วนะครับ ก็ทำมา 2 ปีแล้วก็ได้ปีที่ผ่านมานะครับ ได้ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ได้มาตรฐาน GAP ของสวนเรานะครับ สวนลุงเส็งนะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นสวนแรกของอำเภอนายูงนะครับ ก็ดีใจภูมิใจที่เจ้าหน้าที่ท่านได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติในการทำให้สวนมีมาตรฐานเป็นผ่านการรับรองครับ ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่สำนักงานด้วยครับ
ครับ ก็จะเห็นว่านะครับ สวนของพ่อเส็งนะครับทำกิจกรรมการเกษตรหลายอย่างนะครับ แถมยังได้ผ่าน GAP นะครับ ก็อยากให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เราไปดูสวนของพ่อเส็งกันนะครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ก็นะครับ ตอนนี้เราครับมาอยู่ที่สวนทุเรียนของพ่อเส็งนะครับ ก็อยากให้พ่อเส็งเล่าถึงความเป็นมาของต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็การดูแลแปลงนะครับ ครับ เชิญพ่อเส็งครับ
ครับ ครับ สวนทุเรียนครับ ตอนแรกๆก็หลังจากกลับมาจากรับจ้างนะครับ ปี 2544 นะครับ มาคือได้กลับมาจากระยอง แล้วก็เอาพันธุ์ทุเรียนหมอนทองครับกลับมาด้วยนะครับ ครับกลับมาด้วย แล้วก็มาปลูกในพื้นที่ 5 ไร่นะครับ ตอนแรก 5 ไร่ แล้วก็ครับมีทุเรียน 1 ไร่ เหลือนั้นก็เป็นเงาะนะครับ ก็ทำการเมื่อตอนแรกๆก็ยังไม่มีเงินซื้อระบบน้ำนะครับ ก็ต้องหาบรถน้ำตอนต้นทุเรียนและเงาะเล็กๆก็ต้องหาบขึ้นมานะครับ โดยบนที่เนินนี้ก็ประมาณ 30 เมตรนะครับ 30 เมตรถึง 50 เมตรนี่แหละนะครับ มันเป็นเนินนะครับ ก็ต้องหาบน้ำรดนะครับ ตอนแรกๆต่อมาค่อย หลังจากที่ได้รับผลผลิตแล้วค่อยมีเงินซื้อระบบน้ำมาทำเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ จึงทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับครับ คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ
พ่อเส็งมีการดูแลรักษาต้นทุเรียนยังไงครับ
ครับคือหลังจากปลูกแล้วก็ คือทำระบบน้ำเสร็จนะครับถ้าเรามีระบบน้ำก็ทำระบบน้ำเสร็จก็มีการ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยเคมีผสมกับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับครับแล้วก็การดูแลรักษาเรื่องโรคแมลงก็จะมี การ ครับไล่แมลงนะครับมันจะมี มันแถวนี้มันมีโซนป่ามันจะมีแมลงกินใบเช่นแมงอีนูนนะครับแมงอีนูนแล้วก็ด้วงหนวดยาวนะครับที่มาเจาะลำต้นแล้วก็เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนะครับต้องมีการไล่นะครับไล่ต้องมีการไล่แมลงอยู่เรื่อยๆเพื่อให้ ไม่มีแรงมากินใบนะครับเพราะใบของทุเรียนเป็น โรงครัวนะครับเป็นโรงครัวของ ในการสร้างผลผลิตนะครับก็ต้องรักษาใบให้ดีนะครับในการทำทุเรียนครับ
ผลผลิตของทุเรียนนี่ครับได้ประมาณกี่เท่าไหร่ ครับ
ครับผลผลิตเรื่องผลผลิตนะครับถ้า รักษาดีๆนะครับต้นทุเรียนนี้ก็ประมาณปี2544ก็ประมาณ 21 ปีนะครับถ้าที่เคยได้มาก็ประมาณ ค่าสูงสุดก็คือต้นละ300กิโลนะครับ300กิโลนะครับ300กิโล ก็ไร่หนึ่งก็ ประมาณ20ต้นก็คูณเอานะครับ ประมาณ300กิโลถ้าอย่างต่ำก็ ถ้าปีไหนมัน ร่วงเยอะก็เหลือไม่ประมาณ50กิโลถึง300กิโลนะครับมันก็บางปีมันก็ทำง่ายบางปีมันก็ทำยากนะครับเรื่องทุเรียนครับ
ก็แล้วเรื่องราคาทุเรียนที่เราขายได้นี่ครับเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับราคาทุเรียนก็อิงตามตลาดนะครับบางปีไหนมันคือตลาดมันออกเยอะๆมันก็ถูกลงครับถูกลงก็ ครับก็ขายตั้งแต่60บาทขึ้นไปแหละครับปีไหนมันถูกจริงๆนะครับ60บาทจนถึง150 180ที่สวนนะครับ ครับปีไหนมันมีน้อยก็ราคาสูงนะครับ แต่ที่นี่คือ สวน นายูงเนี่ยมันไม่มีทุเรียนแล้วก็เป็นทุเรียนที่เราพยายามให้ปลอดสารพิษแล้วก็ ทำให้ปลอดภัยมีมาตรฐานแล้วก็ คือถึงจะแพงกว่าตลาด โลละ10บาทหรือ20บาทนี่ก็พี่น้องก็ชอบมาบริโภคเพราะว่าเป็นทุเรียนนะครับทุเรียนนายูงนะครับเขาชอบมาชิมนะเป็นทุเรียนสวนแรกของนายูงที่ ทุกคนอยากจะทำเป็นของฝากและก็อยากกินนะครับทำให้ เขาไม่เกี่ยงเรื่องราคานะครับเรื่องราคาแต่ คือปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่มีทุเรียนให้เขานะครับในช่วงนี้ครับทุเรียนนายูงก็เป็นที่ต้องการของชาวอุดรและคนที่มาเที่ยวอุดร เงาะนี้ก็เป็นเงาะที่ ออกมาจากระยองนะครับระยองนะครับ เป็นเงาะพันธุ์ เงาะโรงเรียนที่ ต้นพันธุ์มาจาก จังหวัดระยองอำเภอแกลงนะครับ ก็ได้มาปลูกพร้อมกันกับ ทุเรียนนะครับ ปลูกพร้อมกันปี 2544 นะครับ ก็ได้ผลผลิตนะครับ คือผลผลิตก็จะมีปัญหาเรื่อง ภัยธรรมชาติเช่น น้ำเกินฝนมาเยอะ มันก็จะทำให้เงาะ แทงยอด มันก็ไม่เป็นดอกนะครับ ไปปีนั้นก็คือผลผลิตจะลดลงนะครับ มันแล้วแต่ปีนะครับ ปีไหนอากาศดีธรรมชาติช่วย เงาะก็จะติดดีนะครับ ติดดีมันก็อาศัยธรรมชาติด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะ งดการให้น้ำหรือทรมานยังไง มันถ้าน้ำมาเยอะๆมันก็ เอาไม่อยู่มันจะแทงยอดอย่างเดียวนะครับ ถ้าปีไหนที่ว่าเราคุมน้ำได้ เงาะก็จะได้ผลผลิตสูงนะครับ ปัญหาของเงาะก็คือมาจากภัยธรรมชาตินี่แหละ เป็นหลักที่ไม่สามารถที่จะ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนะครับ ถ้า ไม่มีฝนเยอะไม่มีน้ำเยอะนะครับ เราก็สามารถบังคับให้เงาะออกดอกได้ทุกต้นนะครับ ปัญหาของเงาะ ที่นี่ก็มี ส่วนมากก็จะเป็น เพลี้ยนะครับเพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้งแล้วเพลี้ยแป้งเกิดก็จะตามมาด้วยราดำมากินมูลของเพลี้ยแป้งที่มันมีน้ำหวานแล้วก็ทำให้เกิด มีราดำครับอยู่ในต้นนะครับ ถ้าเรา ไม่ค่อยได้ไล่มันก็จะ ชุกชุมหน่อยนะครับ ถ้าไล่ก็มันจะมีเสียหายบ้างนะครับ ได้บ้างเสียหายบ้างนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเน้นการธรรมชาตินะธรรมชาติถ้าเราไปใช้สารเคมีมากเกินไป มันก็ทำให้ผู้ปฏิบัติและผู้บริโภคไม่ปลอดภัย ครับเป็นอันตรายแก่ตัวเองและก็ผู้อื่นด้วยครับ
ต่อมาจะเป็นต้นยางนะครับ ก็คือพ่อสิงห์มี ประวัติความเป็นมาของต้นยาง มาได้อย่างไรนะครับ ก็การเก็บเกี่ยวการนำไปขายครับ ทำอย่างไรบ้างนะครับ ครับ เชิญพ่อสิงห์ครับ
ครับยางพารานะครับปลูกตั้งแต่ปี 2540 นะครับ 2540 ครับ เดี๋ยวนี้ก็ ราคาณปัจจุบันก็ ประมูลนะครับ ประมูล คือ 28 บาทนะครับ 28 บาท มีปีนี้ก็ประมาณ ตั้งแต่ 20 ถึง 28 บาทนะครับ แต่ทุกปีก็ถือว่าต่ำนะครับ ปีนี้ก็เกษตรกรก็พออยู่ได้นะครับ สำหรับยางพาราของผมก็ คือพยายามรักษาหน้ายางแล้วก็บำรุงต้นยางให้ผลผลิต สูงโดยการ เพิ่มใบนะครับเพิ่มใบเพิ่มกิ่งให้เยอะนะครับคือการใส่ปุ๋ยดูแล ปีละ2 ครั้งนะครับอย่างต่ำการใส่ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีก็ดีนะครับถ้าเราไม่ดูแลมันก็ไม่ให้ผลตอบแทนของเราที่ดีนะครับเกษตรกรเราต้องดูแลสิ่งที่ทำให้เรามีรายได้ครับต้องเอาใจใส่ครับ
การกรีดยางนี่ก็คือกรีดตอนไหนครับแล้วก็เราต้องหยอดน้ำกรดด้วยไหมครับ
ครับคือกรีดยางนี่ก็ ครับกรีดตั้งแต่คือ ส่วนมากจะเป็นหลังเที่ยงคืนคืออาศัยว่ามีอากาศเย็นน้ำยางจะออกเยอะแล้วก็ มีน้ำยางคือมันจะ เย็นแล้วก็ทำให้น้ำยางไม่ปิดท่อได้เร็วนะครับถ้าไปกรีดตอนสายๆมันจะเกิดความร้อนแล้วก็ ยางมันจะแห้งปิดหน้ายางก่อนที่น้ำยางจะออกเยอะคนเลยนิยมไปกรีดช่วงหลังเที่ยงคืนหรือตั้งแต่เที่ยงคืนขึ้นไปนะครับที่จะทำให้ได้ผลผลิตเยอะนะครับ แล้วก็ หลังจากกรีดไปแล้วประมาณ2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงก็เอากรดนะครับกรดฟอร์มิกหรือกรดนะครับซัลฟูริกมาหยอดนะครับมันจะมี2กรดนะครับจะเป็นกรดเกลือหรือกรดฟอร์มิกก็ มา ผสมน้ำแล้วก็ตามอัตราส่วนก็มาหยอดแล้วก็เอาไปขาย คือ15 วันขายครั้งหนึ่งครับที่ตลาดประมูลนะครับมีตลาดประมูลประจำหมู่บ้านอยู่ครับ ครับ ถังน้ำนี้ก็ใช้ระบบแอร์แวร์นะครับ ใช้ปั๊มธรรมดานะครับปั๊มธรรมดา นะครับใช้ระบบแอร์แวร์ที่ได้รับคำแนะนำจาก นักวิชาการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอนายูงนะครับให้ทำเป็นระบบแอร์แวร์แล้วก็เพิ่มแรงดันให้กับน้ำแล้วก็สามารถดันน้ำขึ้นมาที่สูงได้นะครับด้วยระบบแอร์แวร์ที่ว่า ครับทำเป็น ชั้นๆขึ้นมานะครับทำเป็นระยะระยะขึ้นมาก็สามารถดันน้ำแล้วก็ ทำให้น้ำ ไปทั่วสวนนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ ปั๊มขนาด ใหญ่หรือปั๊มที่มีราคาสูงนะครับปั๊มธรรมดาก็สามารถทำได้ครับ นี่ครับเป็นวัวบรามันร้อยนะครับเลือดร้อยนะครับที่ ไป ซื้อมาจากฟาร์มใหญ่ๆนะครับไปซื้อมาจากฟาร์มใหญ่ๆนะครับเป็นวัวนำเข้านะครับเป็นวัวนำเข้า ครับถ้าใครสนใจ ว่าจะทำธุรกิจหรือจะเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เสริมหรือเป็น อาชีพหลักก็ได้นะครับเพราะว่า วัวยังขาดตลาดอยู่ครับสามารถเกษตรกรสามารถ ทำเป็นอาชีพแล้วก็อาชีพหลักนะครับสามารถสร้างรายได้ มองเห็นเงินล้านได้ง่ายๆนะครับเพราะวัวมันออกลูกทุกปีนะครับ พันธุ์ไข่นะครับ ซื้อมาเป็นไก่สับซื้อมา ในราคา 195 บาทนะครับ สั่งเข้ามานะครับ เพื่อเป็น รายได้เสริมนะครับ รายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ หลังจากที่เรา มี เศษผักผลไม้หรือข้าวเย็นนะครับ หรือข้าวสวยที่เรากินไม่หมดเราก็มาสามารถให้ เป็นอาหารไก่เสริมจากหัวอาหารได้นะครับ เพราะว่าหัวอาหารหลังจากที่เรา ถ้าเราจะไปซื้อหัวอาหารทั้งหมด ก็ได้อยู่ครับ แต่รายได้เสริมเรามาจากคือเศษผักเศษผักต่างๆที่เรากินไม่หมดนะครับ ผลไม้นะครับ เป็นเปลือกแตงเปลือกอะไรก็สามารถมาให้ไก่กิน แล้วก็สามารถดู ทำ วัสดุนะครับ ให้มีประโยชน์นะครับทำอาหารที่ว่าเราเหลือกินให้เกิดประโยชน์นะครับ เป็นรายได้ให้กับครัวเรือนเราครับ ชำรุดก็ไม่เป็นไร มันต้องเป็นเวลาเช้า กับเวลาค่ำๆจักหน่อยเมื่อเวลามัน มาถ่าเลย แต่ตอนนั้น หอยนี่ก็ ครับหอยครับอาหารหอยก็คือ เป็นใบ ใบปอสา ใบปอสาแล้วก็ เศษผลไม้เศษผักแล้วก็ เปลือกทุเรียนเปลือกสับปะรดนะครับ สามารถ มาทำให้หอยกินแล้วก็เกิดประโยชน์ได้นะครับ ถ้าใครมีสระมีบ่อหรือจะ เลี้ยงไว้ในอ่างปูนนะครับ สามารถทำเป็นรายได้เสริมได้นะครับ หอยนี่ก็ มันก็แบบว่ามันก็โตของมันนะครับเราก็กินไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้นทุนไม่สูงนะครับเราขายกิโลกรัมละ60 บาทนะครับหอย สดๆนะครับเลี้ยงจาก กับเปลือกสับปะรดกับเปลือกทุเรียนนะครับ ก็ใบปอสา ก็เป็นหลักนะครับตามอย่างนี้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์สวนของพ่อเสงนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ พ่อเสงมีช่องทางการติดต่ออย่างไรบ้างครับ
ครับก็ถ้าใครสนใจที่จะมา เรียนรู้หรือศึกษาดูงานหรือมาเที่ยวสนุกสนุกแล้วเพื่อชมสวนแล้วก็ เอาไปเป็นวิทยาทานแบ่งให้กับผู้ที่ไม่ได้มานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ ทางบ้านท่าโปงทองนะครับ อยู่หน้าโรงเรียนนะครับ หน้าโรงเรียนบ้านท่าโปงทองตำบลนนทองอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี หรือติดต่อผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอนายูงก็ได้ แล้วก็ ติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ เบอร์ 0970632615 นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ก็มีเสงทองเง่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับเสงทองเง่า แล้วก็ทางเพจก็จะมีเพจสวนลุงเสงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็ ทาง สวนเรายินดีต้อนรับทุกท่านที่จะ มาเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็มาพักผ่อนนะครับ มาพักผ่อนแล้วก็มาหาความรู้ แล้วก็มาหา ประสบการณ์ที่จะไป แนะแนวให้กับลูกหลานต่อไปในการประกอบอาชีพการเกษตรให้ประสบความสำเร็จตาม แนวพระราชดำริแบบเศรษฐกิจพอเพียงได้ครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ